อีกครั้งหนึ่งครับกลับมาอีกแล้วผ่านไปแล้วสอง อี พี ด้วยกันนะครับกับเชฟ
อู
โอ้ มา ไอจีนเข้ากันสาม สอง หนึ่งเชฟอุบะ
เชฟอุบะ
อ่าโอเคผม อี พี นี้กลับมาเป็นอาหารช่วงเย็นๆหน่อย
ใช
นะเป็นอาหารเย็นนะครับผม
่ มื้อเย็นค่ะ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสองคนนี้ได้พูดคุยกันว่ากินอะไรกันดีเหมือน
<laughs> อีกแล้ว
เหมือนเช่นกับคู่อื่นๆนะครับที่ยังพูดคุยกันนะตอนนี้บางคนอาจจะเปิดคลิปมาดูก็ยังพูดกันอยู่ว่ากินอะไรดีอ่าวันนี้นะครับผมก็เลยมาเป็น
ใช่ ใช่แล้ว
Grab App เหมือนเดิม
แอปแก๊ป
ใช่เราจะมาสั่ง food Grab นะครับผมเหมือนเดิมที่อยู่ในเออแม่งเอ้ยจงเรียงคำให้ถูกต้องสิบ้าไปแล้วหรือมาแต่อันดับแรกเปิดแอป
แก๊ปฟู้ด
Grab มาแล้ว Grab แอปมาแล้วแอปแอะเฮียก็ได้พูดอะไรก็ได้เว้ยเฮีย
แก๊ปนั่นแหละอะแก๊ปอะ
<laughs> แต่วันนี้จะเพิ่มหน่อยนึงเพิ่มกติกาหนึ่งครั้งแรกที่เล่นไปคือหนึ่งร้านหนึ่งเมนูใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
หมุนหมุนคนละสองรอบแต่วันนี้จะเพิ่มอีกหนึ่งเมนูแต่เราจะหมุนกันคนละรอบ
โอเค
อ่าสมมติพี่เลือกร้านคุณเลือกเมนู
โอเค
ประมาณนี้อ่าอันดับแรกพี่ก่อนแล้วกันช่วงนี้หิวนะครับโอเคครับมาที่อาหารเราจะเริ่มร้านที่หนึ่งด้วยร้านซูชิเจแปนคลองสาม
อ่าใครเลิกก่อนคะ
นี่ก็คือร้านนี้เองนะครับ พี่ไงพูดไปแต่ต้นคลิปแล้วเอานะ
กลับไปดูนะคะอ่ะ
เลือกร้านครับปึ้งจะได้ร้านอะไรกันเอ่ย ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวกัน
ทำไมนานจังอ่ะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตอนเย็นๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นของเส้นน่าจะอร่อย
เฮ้ย
เก้า
โอ้ <laughs> อีกรอบหนึ่งไหมหรือว่า
เก้าอ่ะก็หนึ่งก็ได้ เก้า มีเงาอยู่จริงเหรอ ตีกูให้กูให้เก้า ฝั่งกูมันเก้าเว้ยกูดูเงา เก้า สี่เก้าสี่เป็นเท่าไหร่เก้าสี่สิบสองอันนี้จะมันเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สี่ สอง ใช่ป่าวะสิบสาม
นะครับผมสิบสามเริ่มที่ซูชิเจแปนนะครับผมมาเริ่มกัน
หนึ
หนึ่ง่
ง
ดูด้วยกันหนึ่ง สอง
ไม่อยากกินซูชิ
สาม
สาม สี
สี่่ ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบโอ้โหก๋วยเตี๋ยวไปเยอะอยู่นะ
สิบ สิบเอ็ดสิบสองพิซซ่าเอ้ยเราเท่าไหร่
สิบสามค่ะ
สิบสาม
โอซาก้าราเมง
โอซาก้าราเมงคลองสี่ครับ
ว้าวกินราเมงอ่ะ
หุยเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมเข้าไปเมนูที่โอซาก้าราเมงนะครับผมหุยวันนี้ได้กินราเมงตอนอาหารเย็นนะ มาต่อไปจะเป็นเลือกเมนูอาหาร
ใช่แล้ว
จะได้เมนูอะไรนะครับผมเริ่มต้นที่ชุดสุดคุ้มหนึ่งนี่เองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทหุยแต่แพงอยู่เด้
อ่ะ ไปค่ะ
หมุนสองรอบนะ
จ้ะ
หุยอย่างเราก็ได้กินเส้นราเมงคือเส้นบอกแล้วว่าอยากกินเส้น
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่น
เออเดี๋ยวญี่ปุ่นโอ้โหที่นี่ก็ไหลลื่นเหลือเกินกูจะเอาสนิมมาฉีดทันทีไอสัตว์
เท่าไหร่
ไหนวะในกล้องไหนวะ
ห้า
ห้าห้าอุ้ยเมนูที่ห้าจะน่าโอเคอยู่นะ
ห้า ได้น้ำแก้วเดียวไปเพียงไม่ต้องกินหรอก
<laughs> ก็ห้าบวกศูนย์ก็คือห้านะครับเออ บับ บับ
เอ้ยเอ้ย
อะไรแปดห้าบวกแปด
เป็นเท่าไหร่
ห้าบวกแปดเอาห้าไว้ในใจเอาห้าไว้ในใจห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสาม สิบสาม
สิบสามเริ่มต้นที่ชุดสุดคุ้มนี่นะครับมาหนึ่งสอง
สาม
สาม
สี
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ดเอ้ย
แปด
แปด
เกา
เก้้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสาม ว้าวข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
นี่มีกลิ่นแซ่บไว้เหี้ยอุตส่าห์มาร้านราเมงเลยไอสัตว์ไอชิบหาย
ได้ข้าวแกงกะหรี่
อ่าโอเคก็ยังถือว่าเป็นเมนูที่โปรดปรานอยู่ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเข้มข้นเลยทีเดียวเชียวแหละน่าจะประมาณพันกว่าแคลนะครับห้าสิบเก้าบาทนั่นเองเดี๋ยวผมสั่งเลยแล้วกันโอเคครับผมเมนูผมไปแล้วนะครับผมเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเข้มข้นนะครับผมโดยเป็นหมูคือระเบะอะไรสักอย่างหมูคัตสึคัตสึนะครับผม
เออ อะไรทงคัตสึเหรอ
โอเคเดี๋ยวผมสั่งเลยแล้วกัน
แล้วก็
โอเคของของพี่สั่งไปแล้วต่อไปเป็นร้านของคุณ
อ่ะ ใช่
เริ่มที่ซูชิเจแปนเหมือนกันนะครับผม
<laughs> อยากกินซูชิอ่ะ
อ่าอูนะครับถ้าอยากกินซูชิต้องเอาให้ได้หนึ่งแล้วก็ได้ให้ได้ศูนย์
หนึ่ง อ่ะนะ
มาหิวข้าวติดอ่างไว้แล้วกูเนี่ยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
แล้วเราติดอ่างนี้ตัดต่อยากเลยนะพี่ตอนตัดต่อจะไปโซนไหนครับข้าวก๋วยเตี๋ยวซูชิหรือว่าราเมงครับ
ได้หมดหนูได้หมด
ส้มตำก็มีนะครับแถวนี้ของกินเยอะว้ายแปด
เอ้ยเอ้ยอุ้ย อุ้ย
แปดแปด
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเอาแปดไว้ใจก่อนเดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ
อีกรอบหนึ่งหมุนกลับหมุนกลับ
เออ
<laughs> ไม่ได้แล้วซูชิไม่ได้แล้ว
ไม่แน่
ร้านอื่น
เอออาจจะมีอีกร้านหนึ่งหลายร้าน
เอออาจจะมีอีกร้านหนึ่ง
แปดบวก แปดบวกแปด
สิบหก
แปดบวกแปดเอาแปดไว้ในใจแปดหนึ่งแปดแปดสิบหกสิบหกมานับกันนะครับเริ่มจากซูชิเจแปนนะครับผมหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม สี่
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปดเก้า
เก้า
สิบ
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหก สิบ
สิบเท่าไหร่สิบหก แปดแปดแปดสองสิบหกทองนาลาถนนรังสิตนครนายกนะครับเป็นร้านข้าวอาหารตามสั่ง
ข้าวตามสั่ง
โอ้โหเข้าไปก่อนเลยดูที่มีอะไรบ้าง
โอ้
โอ้โหเมนูล้นหลามนะครับ
พี่อาร์มโกอินเตอร์อ่ะ
ค่ะเมนูแรกคือข้าวผัดพริกยอดมะพร้าวไก่นะครับเป็นชื่อแปลกๆนะครับผม
อ่าเอ้ยเมนูดูเยอะอยู่
เออก็เริ่มจากนี้ง่ายเริ่มจากนี้โอเค
มา อ่ะนะ
สองครับสองครั้งเพื่อแลกเลือกหาของกิน
จัดไป
โอ้ยอาหารตามสั่งของเยอะแยะยังไงก็อิ่ม จริงๆอย่าให้ได้ข้าวอันนี้ข้าวหมูยอยังมีเลยเนี่ย
มันอยากกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะสลับกันได้ไหม
เออ ไม่ได้
<laughs> โกงโกงคนดูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อืม หก
อืม
อ่าหมุนไปหมุนกลับหมุนไปหมุนกลับไม่โกง
อีกรอบนึง
หกหารตามสั่งจะได้เป็นเมนูอะไรน้องเฟิร์นกินยากด้วยอาหารตามสั่งอ่ะ
สอง
หกบวกสองเอาหกไว้ในใจหกก็เจ็ดแปดได้แปดนะครับผมเริ่มต้นที่ข้าวผัดพริกยอดมะพร้าวไก่นะครับหนึ่ง สอง
สอง
สามสี่
สี่
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปดข้าวกะเพรายอดเอ้ยข้าวกะเพราหน่อไม้
หน่อไม้ดอง
ดองหมู
อุ้ยไม่เคยกินเลยไม่เคย สั่งตามสั่งไม่เคยกินเมนูนี้
ข้าวกะเพราหน่อไม้ดองหมูอ่ะหน่อไม้ดองหมูอ่ะเฮ้ยมันอ่านไงวะข้าวกะเพราหน่อไม้ดองหมูเออไม่ใช่ข้าวกะเพราหน่อไม้ดองหมูเอาหมูไปดองอีกก็เน่าเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
หน่อไม้ดองหมูเออ ไม่ใช่ หน่อไม้ดอง
เอ้ยข้าวกะเพราหน่อไม้ดองแล้วเอาไข่ดาวไหม
เอา
เอาต้องเผื่อกินกลับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เคยสั่งเลยเมนูเนี้ย
เออดูวันนี้จะกินกันได้หรือเปล่านะครับร้อย
โอ๊ยบอกบอกเขาเผ็ดน้อยด้วยได้ไหม
อ๋อได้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 
แต่เขาอาจจะอร่อยก็ได้เขาอาจจะกินได้ก็ได้
ใช่ อ่ะโอเคนะครับต่อไปจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราจะเอามากินด้วยกัน
อ่า
นะครับผมเหมือน
เมนเมนูโต๊ะกลางโต๊ะกลาง
เออ ที่ในใจเราก็คือแบบว่าเป็นเป็นเป็นกับอะนะอารมณ์แบบต้มยำอะไรอย่างเงี้ยเอากินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะจะมาดูว่าจะได้อะไรไปเป็น
ส่วนกลาง อ่า
เป็นของกลางยิงยิงฉุบ
ว่า ใครจะเป็นคนเลือกร้านแพ้หรือชนะเลือกร้านอ่ะ
ยิงฉุบเอง แพ้เลือกร้านยิงฉุบ
ฉุบ
เอาขึ้นมาสิเห็นนี่มันบังเนี่ยพี่อุตส่าห์ยืนขนาดนี้แล้วเนี่ยเออยิงฉุบยิงฉุบ
เอ้ย พี่อาร์มเลือก
อ่าพี่เลือกร้านไป
<laughs> ไปแรงจัด
เอาให้มันได้วะง่ายๆเลยครับรอบเดียวไม่หนึ่งก็เก้านี่แหละความไกลความอยู่นี่แหละ
ใช่เปล่า
วายวาย
สาม
สาม
อุ้ย
สามเป็นซับเวย์
ซับเวย์
เดี๋ยวก่อนนับก่อนนับก่อนนับเป็นคนเห็นก่อนอ่าสามนะครับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
ซับเวย์เย
ซับเวย์
้
นี่แหละเอาไว้กินตบท้าย มาเลย อ๋อมันปรุงเองนี่หว่าใช่ไหมเฮีย
โอ้โหยาวเลยพี่อาร์ม
เออเออเออเราจะเริ่มที่ à la carte นะครับผมเมนูแรกก็จะสเต็กเชฟเบซินชิฟอาร์เบนชุดนะครับ
อ่า
เอาสเต็กและชีสเพิ่มซอสชีสไหนเหี้ยเอ้ยภาษาไทยก็มีบอกอ่ะคุณเลือกว่าเราได้กินอะไรกันของซับเวย์นะครับ
มา
อิ่มในอิ่มอีกทีนึงเอามาไอ้เหี้ยเอาเป็นน้ำได้ปะวะฮะ
สองสาม เออเรากินข้าวแล้วไม่มีน้ำอ่ะเราไม่ได้เมนูน้ำเลย
เออ เอออันนี้หมุนสักสองทีไง
อ่าได้
เมนูหมุนเพราะว่าเมนูมันเยอะ เมนูหมุนสองทีได้
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหสอง
เอ้ยแปด
แปด
ไป
เราจะบวกแปดไปนะครับ ไม่รู้จะบวกอะไรนะครับจะบวกแปดไปแล้ว
เพราะว่าเมนูเขาเยอะมาก
เมนูเขาเยอะเราต้องบวกไป
แปดอุ้ยอุ้ย
แปด
อุ้ยอุ้ย
แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด
ศูนย์
ไอ้ที่ผายจะบวกทำไม
หมุนทำไมครับเนี่ย
เอออ่ะจะมาดูกันว่าได้เมนูอะไรนะครับผมแปดเริ่มต้นที่เมนูนี้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหกเจ็ด
หก เจ็ด
แปด
แปดว้าว
ไก่ลมควันซอสน้ำจิ้มแจ่ว
อุ้ยจริงเหรอ
ว้าโอ้โหโอ้โหอะไรให้เลือกเยอะเลยเนี่ยพวกเนี้ย
ใช่หนูบอกแล้วว่าเขามีให้เลือกเยอะมาก
เหรออ่ะ อันนั้นคุณทำกดแล้วกันพี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่เคยกินซับเวย์อ่ะโอเคได้ทั้งสามเมนูแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกดสั่งเลยแล้วเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นเลือกเมนูนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปดูกัน้ว่าสิ่งที่เรามานี้เราจะกินกันได้หรือเปล่านะครับ
ได ใช่ครับ
จะบอกกันเลยว่าเป็นเมนูเนี้ยไม่ค่อยได้กินกันบ่อยๆนะทั้งสามเมนูนี้จะสร้างความอร่อยให้เราได้ในมื้อเย็นนี้หรือเปล่าอ่ะโอเคนะผมใครที่ดูอยู่นี้ระหว่างผมรอกับข้าวคุณก็สั่งกับข้าวกินซะแล้วเรามานั่งกินด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ไป
ไป โอ๊ยอันไหนอะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลแก๊ปถึงหน้าบ้านแล้วครับ
ค่ะกำลังลงไปค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ ลงมาแล้วค่ะ โอ้ยเป็นศูนย์ แก๊ปโอเคค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้เมนูน่าจะเป็นของเฟิร์นเอง เมนูผัดกะเพราหน่อไม้ ค่ะ พี่อยู่ตรงไหนล่ะคะ โอเคค่ะ
โอ้ร้านก็อยู่ข้างหน้านี่เอง
อ๋อค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของพี่อาร์มนะ อันนี้คือหน้าข้าวแกงกะหรี่แล้วก็เดี๋ยวรอซับเวย์ด้วยเลยแล้วกัน ใช่ไหมซับเวย์ใช่ไหมคะ โอเค
ทำไมรองเท้ามันเยอะนะ
อ๋อ คนอยู่เยอะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้น้ำด้วยนะครับ
เย้ ได้ครบแล้ว ไป
อ่าโอเคผมเลยของของเราที่เราสั่งมาก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเสกมาตรงนี้เพราะว่าเป็นการตัดต่อแบบว่าเทคนิคง่ายๆที่เด็กเขาทำกันนะครับอ่าสามสองหนึ่งแหมนี่ครับมาแล้วพิมพ์มาแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นเทคนิคการตัดต่อง่ายๆอ่าสามสองหนึ่งแหม
สุดยอด ปู
ค้างมือไว้ค้างมือไว้ หนึ่งสองสามแฮ่มาเมนูของพี่อันแรกนะครับผมโอซาก้าราเมงแต่ที่ได้มานี้ไม่ใช่ราเมงนะครับมันคือไก่ทอดข้าวมันไก่ทอด
โคตรหอมมากทุกคนจริง
หมูซึสกะหมูอาราสึอะไรทุกอย่างนึงอะไรอ่ะ
หมูอะไรคะเนี่ยนะหมูทงคัตสึ
เออเขาจะสื่อทุกอย่างแล้วก็มีแกงกะห่รี่พร้อมน้ำซุปนะครับผมและอันนี้ก็เป็นเมนู
<laughs> กะหรี ส่วนกลาง ส่วนกลาง
เมนูส่วนกลางนะครับผมโอ้ยมีน้ำพร้อมเลยคุณสั่งน้ำมาด้วยเหรอ
ใช่
หรือว่ามันมีอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
มันมีอยู่ในนั้นค่ะ
โอเค
เราก็เลยเลือกมา
ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่โอเคมีช้อนแล้ว
เรากินข้าวไม่กินน้ำไม่ได้นะ
เออซับเวย์นะครับผมไม่ค่อยได้กินบ่อยๆนะ
เขาจะเป็นแนวแบบอะไรอะขนมปังเบอร์เกอร์พวกนั้นมั้งเฟิร์นก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน
เออ เขาเรียกว่าฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ดนี่เขาเรียกอาหารเร็วนะแล้วจริงๆแล้วมันคืออาหารขยะด้วยใช่ไหมมันไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรเท่าไหร่หรอกยิ่งแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงมันคือฟาสต์ฟู้ดของฟาสต์ฟู้ดไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ก็กินกันด้วยความไว
เอาจริงเหรอ ว้าว
ต่างประเทศเขาจะกินเพราะว่าเออจะรีบไปทำงานหรืออะไรอย่างงี้นี่ครับของผมอันก่อนเลยก็เป็นไก่เอ้ยหมูโทคัตสึเอ่อแกงกะหรี่นะครับผม
มาดูของเฟิร์นดีกว่า
อ่า
อาหารไทยๆนะคะ
กินได้เปล่า
กินได้
แต่ไม่ค่อยชอบหรอก
อาหารไทย
คำว่าหน่อไม้อ่ะไม่ค่อยชอบกินหน่อไม้เท่าไหร่
โอ้โห ได้กลิ่นไหม
กินหน่อไม้ไงอ่ะนี่หน่อไม้ไข่ดาวนะครับผมอาหารตามสั่งแบบว่าโอ้โห
กินหน่อไม้ดองแบบ
คนละเนี่ยถ้าเอานี่มาอยู่รวมกันคือคนละชั้นน่ะ
โอ้โห
จริงทำงานคนละตำแหน่งกันนะแบบไม่ต้องคุยกันอะจริง
โคตรเหยียดหยามอย่ามาตัวเองก็ติดแบบว่ากะเพราไข่ดาวอยู่พักหนึ่งเหมือนกันแหละ
กินได้นี่พูดเป็นมุกนะครับพูดเป็นมุก นี่อะไรวะเนี่ยอุ้ย
ของหวานคุกกี้แต่ว่าคุกกี้ร้านเฟอร์นิใบอร่อยกว่า
ใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือเล็กไปหน่อยและเหี่ยวแห้งมากด้วยนะครับผม
แบนแทบเลย
ก็ถือว่าอร่อยก็ถือว่าดีถือว่าดีเอาไปกินตบท้ายแล้วกันนะครับผมเอาเก็บไปก่อน
น้อยแท้ โอ้โห
อุ้ย มันท้องเสียว่ะ
โอ๊ยจริง
มันคนท้องเสียว่ะ <laughs> แล้วมันคือข้าวญี่ปุ่นด้วยนะข้าวเม็ดใหญ่อะไม่ใช่แบบข้าวแบบเรียวๆเหมือน
ไม่ไม่ไม่พี่อามไม่
ไม่คืออะไรก็ใช่อยู่เนี่ยข้าวญี่ปุ่น
ไม่
ไม่ใช่อะไรมันใช่แหละฮะคำว่าไม่คืออะไร
ไม่ยอม
คำว่าไม่มันออกมาจากปากได้ยังไงจริงๆก็มีน้ำซุปนะเราทิ้งเย็นนิดนึงครับผมให้เป๊ปซี่ช่วยให้ช่วยทำซุปเย็นก่อน
โอ๊ย
มันร้อน
มันต้องกินร้อนๆไหมโอ๊ยเดี๋ยวมันแตก
อ่าอย่างนี้แล้วกัน คำแรกนะครับผมหมูโทสึจากร้านเอ่อ
โอซาก้า
โอซาก้านะครับโอซาก้าราเมงนะครับจะมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงแบบต้นตำรับแท้แบบจากญี่ปุ่นเลยหรือเปล่านะครับ คำแรกครับ
นี่
ถือว่าเป็น มื้อเย็นที่ ที่กินแล้วนอนหลับอ่ะ
นี่อะไรมันจะไปอร่อยเท่าของคนไทยวะ
อ่ะลองดูสิ
เนี่ยผัดกะเพรา basic แต่ว่าเพิ่มแบบว่ากิมมิกด้วยการมีหน่อไม้ดองเข้าไป
อ่า ไม่ค่อยได้กินนะพี่รู้ว่าคุณไม่ค่อยกินหน่อไม้ดองหรอก
หน่อไม้ดองอ่ะมันมันจะแบบเปรี้ยวๆแล้วมันเหม็นนะกลิ่นกลิ่นมันแรงอ่ะ
<laughs> พี่พอนึกออกพี่พอนึกออกอยู่เพราะพี่ก็ไม่ค่อยชอบกินเหมือนกัน
อืม กลิ่นมันตดอ่ะ
<laughs> เออว่ะ
กลิ่นมันแรงอะหน่อไม้ดองอ่ะ
เออคนไม่ชอบคือคือไม่ชอบเลยนะคนชอบก็คือแบบโอ้ยอร่อยหวานหอม
แต่จะกินได้กินได้กินได้ในไข่ดาวเนี่ยกินได้
อ่ะระหว่างดูอยู่นี่นะครับผมใครที่รู้สึกว่าอุ้ยน้ำน้ำย่อยมันมันพุ่งแล้วอ่ะก็ไปต้มมาม่าซะหรือไม่ก็ทอดไข่ดาวกินซะนะครับ จะได้มานั่งกินด้วยกันหรือว่ามาพูดคุยกันนะครับผมชิวๆไป
อือหือ อร่อยอ่ะ
คนละชั้นอ่ะแค่แพ็กเกจก็รู้แล้วว่าซื้อจากคนละที่อ่ะแต่เข้าจริงนะให้เลือกนะระหว่างอาหารที่พวกนี้กับอาหารตามสั่งกูอาหารตามสั่งดีกว่าแต่ไม่ใช่เมนูนี้นะแบบกะเพราหมูสับง่ายๆก็ได้
อืม
จะมีสูตรในการสั่งกันแต่ละคนกะเพราไม่เหมือนกันนะสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างพี่นี่ถ้าเกิดสั่งกะเพรานะป้าครับกะเพราหมูสับไข่ดาวพิเศษไม่เผ็ดนะครับหวานหวานน้ำเยอะๆนี่
ใช่
มีสูตรมีสูตรอย่างนี้ชอบมากหวานหวานคือชอบหวานหวานไม่เผ็ดคือไม่ต้องใส่พริกเลยก็ได้แต่น้ำมันเยอะชอบน้ำน้ำมันให้มันเยิ้มๆให้มันแฉะๆกับข้าวอย่างนี้อร่อยมาก
อืม พี่อามชอบกินแบบต้มอ่ะ
เออ อ่ะคุณอ่ะเวลาสั่งกะเพราสั่งไง
ก็ธรรมดาเลยค่ะแบบไหนก็ได้กะเพราอ่ากะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่เผ็ดแค่นั้นรสชาติจะยังไงก็ได้แล้วแต่ร้าน ใช่
กินก็ได้
เอ้าก็มันกินแบบนั้นนะหนูไม่ไม่ได้แบบแบบกินหวานหวานเค็มๆอะไรเงี้ยไม่ได้ขอ
ถือว่า โอเค ถือว่าน่าสนใจ ช่วยได้เยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวรอนี้ก่อนรอนี้ก่อนนี่ที่เด็ดนี่ก่อนรอนี่เย็นๆก่อนเออเรามีแก้วน้ำแข็งวะใส่น้ำแข็งแดกแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวเขาได้นะจริงเหรอเออกูหาก่อนอ่ะคุณกินก่อนคุณคุยกับคนดูไปก่อน
หาทำ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่แหละวิธีกินน้ำซุปแบบอาร์ม
หาทำ
ohana
ก่อนที่พี่จะเทใส่หนูขอกินในถุงก่อนได้ไหม
ได้ นี่มันคือน้ำซุปของแบบว่าเกาหลีนะ
ญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นนะนะ
ซุปมิโซะงี้
เออร้อนก็บอกแล้วว่าร้อนโอ้โห
โอ้โห
และนี่ไม่ต้องรอไข่มุกกันนะครับผมจะได้ดูดสาหร่ายขึ้นไปได้อย่างสดชื่นนะครับครบครบครบเข้าไปเลยนะครับ
โอ้ดูไอร้อนมันดี
อะไร ปกตินี่เนี่ย
จริงเหรอ
เออมันไม่เหมาะกับการกินเย็นๆจริงว่ะ ไอ้เหี้ยจะอ้วกเลย
อีเรียบร้อยไปแล้วเลยค่ะมิโซะ
มาสบายเดี๋ยวลอง Subway ดู Subway นี่เขาเล่นแบบโรตีป่ะวะ Subway พี่เคยกินอยู่ครั้งเดียวเลยในชีวิตตอนไปสนามบินมันเร็วดีแบบว่าสั่งสั่งจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็ปุ๊บมาเป็นก้อนแล้วแทงภาพแทงเข้าปากว้าวว้าวและนี่คือ
อืม
Subway โอ้โหเละเละหมดแล้ว
โอ้ยอะไร <laughs> อะไร chicken อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเลือกเองเราเลือกแป้งเอง เราเลือกผักเองว่าเราจะใส่อะไร
อ่าในนี้ก็จะมีไก่นะครับมีซอสนิดหน่อยแล้วก็แตงกวาสามหัว
ไม่ได้ใส่ กรามจะค้างไหมน่ะ
อ๋อหัวหัว
อันนี้ไม่ได้ใส่แบบซอสเพิ่มนะ เพราะว่าเวลาใส่ซอสปุ๊บ พี่อาร์มเขาจะแบบเลอะไปหมด
อืม
ก็เลยไม่ได้ใส่ เป็นไง
รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงให้น้ำมาด้วย ฝืดคอใช่ไหม
ผักหวานตบท้าย
อ่ะ ชน แป้ง
อืม เคี้ยวหมดไวแท้
มั่วหมดแล้ว ตอนนี้กินมั่วหมดแล้วเป็นมื้อเย็นที่มั่วตัวมากอืมอร่อยว่ะมันช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตจริงๆอ่ะ
ของหนูก็ช็อกโกแลตจริงๆ
ใช่เหรอ
ใช่
นึกว่าเอาสีเทียนมาละลาย โอเคครับและนี่คือมื้อเย็นนะครับที่เราได้เฟ้นหามาจนได้ทั้งสามเมนูนี้นะครับผมสามร้านนี้ด้วยขอบคุณทั้งสามร้านด้วยที่ทำให้เรามีชีวิตรอดต่อไปนะครับใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนะครับผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นหรือว่าคลิปแล้วแล้วนะครับผมคือถ้าเกิดใครมีปัญหาครอบครัวมันคือปัญหาคร่อบครัวนะครับผมที่ลงไม่ลงรอยกันคือคำถามคือคำว่า
ใช กินอะไรดี
วันนี้กินอะไรดีเย็นนี้กินอะไรดีเช้านี้กินอะไรดีเที่ยงนี้กินอะไรดีนี่คือการแก้ปัญหาของเรานะครับเราใช้ไอ้เฮียนี่แหละป้าบเข้าไป
ใช่
จบจบนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากได้ของกินมาอย่างเต็มที่แล้วก็มาแบ่งกันกินซะในครอบครัวเรานะครับผม
ใช่
แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำไอ้นี่ก็คือแบบว่าเอาวงล้อนะเอ้ยเอาลูกเต๋า
ลูกเต๋าลูกเต๋า
หรือหรือถ้าเกิดใครคิดอะไรไม่ออกมาดูคลิปเรา
หรือ อ่า
อ่าวันไหนเราลงคลิปเรามานั่งดู
ก็จะเลอแบบนี้นะคะ
ใช่เรามานั่งดูคลิปเราแล้วผมแล้วก็ให้พวกเราเป็นคนหมุนให้นี่แหละเพราะว่าสถานที่อ่ะร้านไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ่า เออ ใช่เออเออ
ใช่ไหมเพราะว่าร้านอ่ะร้านละแวกข้างมันไม่เท่ากันอยู่แล้วคุณก็อยู่บ้านคุณไปคุณก็ดูแล้วเราหมุนเรียกเท่าไหร่คุณก็เล่นไปตามเราแล้วเอาเมนูมาดูกันนะครับผมลองดูนะใน
ใช่
Facebook นะครับผมใครดูอยู่ลองถ่ายรูปเมนูที่คุณได้มาจากที่เราหมุนของเรานี่แหละถ่ายรูปมาโพสต์ดูว่าได้เมนูนี้มากินครับผมอะไรอย่างเงี้ย่
อืม ใช
นะ
อ่า
เออก็ท่าเดี๋ยวสนุกดีอ่าโอเคครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบอุบะนี้นะครับผมจะพูดคำไหนดีอ่าขอบคุณมากที่ดูจนจบเชฟอุบะนี้นะครับผม
รายการเชฟอุบะไป
โอเค
เออแต่เขาว่ารายการไปไหม
โอเคโอเคชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เอ
ใช่ค่ะ
โอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทานข้าวให้อร่อยครับไปดูต่อไป
มันก็จะหล่น เอาแล้วกินน้ำหมดกินอะไรอ่ะ
หมดแทงเข้าไปได้